ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน วันวิสาขบูชา เพ็ญสิบห้าค่ำเดือนหก วันวิสาขบูชา วิสาขปุณณมีปูชา หรือว่าเวสัก เป็นวันสำคัญทางศาสนาพุทธ เพราะเป็นวันคล้ายวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญที่สุดในศาสนาพุทธสามเหตุการณ์ด้วยกันคือ การประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานของพระโคตมะพุทธเจ้า โดยทั้งสามเหตุการณ์ได้เกิดณวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก หรือวันเพ็ญแห่งเดือนวิสาขะ ซึ่งต่างปีกัน ชาวพุทธจึงถือว่าเป็นวันที่รวมเกิดเหตุการณ์อัศจรรย์ยิ่ง และเรียกการบูชาในวันนี้ว่าวิสาขบูชา ย่อมาจากวิสาขปุรณมีบูชา แปลว่าการบูชาในวันเพ็ญเดือนวิสาขะ วันวิสาขบูชานั้นได้รับการยกย่องจากพุทธศาสนิกชนทั่วโลกให้เป็นวันสำคัญสากลทางพระพุทธศาสนา เนื่องจากเป็นวันที่บังเกิดเหตุการณ์สำคัญสามเหตุการณ์ที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธเจ้า และจุดเริ่มต้นของศาสนาพุทธ ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดได้เกิดขึ้นเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีก่อน ณ ดินแดนที่เรียกกันว่าชมพูทวีปในสมัยพุทธกาล โดยเหตุการณ์แรกเมื่อ แปดสิบ ปี ก่อนพุทธศักราช เป็นวันประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะ ณ ใต้ร่มสารพฤกษ์ในพระราชอุทยานลุมพินีวัน ซึ่งอยู่ในประเทศเนปาลในปัจจุบัน และเหตุการณ์ต่อมาเมื่อ สี่สิบห้า ปีก่อนพุทธศักราช เป็นวันที่เจ้าชายสิทธัตถะได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ ตรัสรู้เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ณ ใต้ร่มโพพฤกษ์ ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม อยู่ในเขตประเทศอินเดียในปัจจุบัน และเหตุการณ์สุดท้ายเมื่อหนึ่งปีก่อนพุทธศักราช เป็นวันเสด็จดับขันธปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ณ ใต้ร่มสารพฤกษ์ในสารวโนทยาน พระราชอุทยานของเจ้าชายมัลละเมืองกุสินารา ซึ่งอยู่ในประเทศอินเดียในปัจจุบัน โดยเหตุการณ์ทั้งหมดล้วนเกิดตรงกับวันเพ็ญเดือนหก หรือเดือนวิสาขะ นี้ทั้งสิ้น ชาวพุทธจึงนับถือ ว่าวันเพ็ญเดือนหกนี้เป็นวันที่รวม วันคล้ายวันเกิด เหตุการณ์สำคัญสำคัญของพระพุทธเจ้าไว้มากที่สุด และได้ นิยมประกอบพิธีบำเพ็ญบุญกุศล และประกอบพิธีพุทธบูชาต่างๆ เพื่อเป็นการถวายสักการะรำลึกถึงแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สืบมาจนปัจจุบัน ปัจจุบันประเทศไทยได้ประกาศให้วันวิสาขบูชาเป็นวันหยุดราชการโดย พุทธศาสนิกชน ทั้งพระบรมวงศานุวงศ์พระสงฆ์และประชาชนจะมีการประกอบพิธีต่างๆ เช่นการ ตักบาตร การฟังพระธรรมเทศนาการเวียนเทียนเป็นต้น เพื่อเป็นการบูชารำลึกถึงพระรัตนตรัยและเหตุการณ์สำคัญสามเหตุการณ์ดังกล่าว ที่ถือได้ว่าเป็นวัน คล้ายวันที่ ประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะ ผู้ซึ่งต่อมาได้ตรัสรู้เป็นพระสัม มาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงกอบไปด้วยพระปัญญาธิคุณ พระบริสุทธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณ ผู้ซึ่งได้ทรงสั่งสอนประกาศพระสัทธรรม คือความจริงของโลก แก่ชนทั้งปวงจวบจน ทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานในวาระสุดท้าย ทั้งสามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสืบเนื่องในวันเพ็ญเดือนหกนี้ ทำให้ พระพุทธศาสนาได้บังเกิด และสืบต่อมาอย่างมั่นคงจนถึงปัจจุบัน วิสาขบูชา องค์เลิศไทย ประสูติในลุมพินีที่สถาน เป็นบุญโลกมนุษย์นำทำถึงการ จวบนมนานการล่วงช่วงให้ทำ เพ็ญสิบห้าค่ำถึงซึ่งกำหนด เพ็ญเต็มจดกำหนดไว้ไม่ถลำ เพ็ญไทยพุทธโลกเลิศประเสริฐธรรม เพ็ญยกล้ำนำเพ็ญคนเห็นธรรม โลกการล่วงช่วงให้ คนใจสัตว์ โลกวิบัติขัดให้ใจถลำ โลกขัดแย้งแย่งได้ใจขัดธรรม โลกตกต่ำย่ำยีกรียุบลง การเกิดได้ทำใจให้เป็นทุกข์ การเกิดคลุก ปลุกใจให้คิดส่ง การเกิดออกนอกกายใจไม่ปลง การเกิดคงจงทุกข์หาสุขใจ เกิดทีไรกายใจให้เป็นทุกข์ เกิดไม่สุขทุกข์ส่ง รวมลงให้ เกิดให้แก่แลเก็บ จวบตายไป เกิดทีไรให้ทุกข์หาสุขใจ หยุดเกิดได้ดูใจไม่ให้เกิด หยุดไม่เปิดเกิดสุขหาทุกข์ให้ หยุดส่งเกิดเปิดสุขปลดทุกข์ใจ หยุดใจได้ให้เห็นเป็นปล่อยวาง ตรัสรู้ธรรมนำแจ้งรู้แห่งเหตุ ตัดกิเลสเหตุให้ในขัดขวาง ตัดตัณหาพาเหตุกิเลสทาง ตรัสรู้ข้างทางธรรมนำผลภัย ตรัสรู้สู่ทางอริยสัจ ตัดสู่วัดมรรคธรรมนำออกได้ ตัดสัจจะไตรลักษณ์นำออกภัย ตัดจริงได้ ในวิชาพาแจ้งใจ ปรินิพพานการแจ้งแทงมรรคสัจ ปรมัตถ์ในธรรมนำเห็นให้ ปรินิพพานการแจ้งแห่งมรรคใจ ปรมัตถ์ให้ใจธรรมนำวิชา ปรินิพพานการดับลับลาล่วง นิพพานพ่วงกิเลสเหตุตัณหา นิพพานสิ้นไม่ถวิลในมายา นิพพานพาสิ้นสุดหยุดภพกรรม ปัญญาที่คุณห่อนแจ้งสัจใจในธรรม ปัญญาสื่อจริงใดส่งให้ ปัญญาจริงอย่างไรไขต่อมวลสัตว์ ปัญญาห่อนเปิดสัตว์ให้ ไปแจ้งนิพพาน บริสุทธิ์ที่คุณส่งให้ เลิศใดในธรรม บริสุทธิ์หน่อนำใจไปแจ้ง บริสุทธิ์วัดท่องทางไปไขส่งกิเลส บริสุทธิ์ชั่วดีแห้ง แห่งให้ใสธรรม มหากรุณาธิคุณต่อได้ถึงใจสรรพสัตว์ มหาห่อนเลิศธรรมใดส่งให้ มหากรุณาอยู่รวมใจสินใคร่ในสุข มหาทรงกรุณาธรรมได้ไปพ้น โลกธรรม